สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเจอกับบิวที่เดิมค่ะช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยค่ะบิวมีเรื่องจะบอกทุกคนนะว่าตอนนี้ค่ะบิวมีกลุ่ม VIP ใหม่แล้วนะคะใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP กับบิวนะคะบอกตรงนี้เลยนะคะว่าสมัครฟรีค่ะฟรีนะคะทุกคนค่ะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่ารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะเต็มจำนวนแล้วบิวขออนุญาตปิดรับทันทีค่ะมาค่ะมาต่อที่แนวทางวันนี้กันเลยค่ะเริ่มที่สิงคโปร์นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะทุกคนค่ะ9และ0ค่ะ2ตัวค่ะ91 95 92และ98ค่ะ02 06 07และ09นะคะส่วน3ตัวค่ะ901และ897นะคะวิธีการเล่นของบิวค่ะบิวจะเอา9และ0วิ่งรูด19ประตูบนล่างนะคะเอามาวิ่งรูด19ประตูบนล่างกันนะแล้วอย่าลืมนะคะแอดไลน์มาที่ @bwty888 แล้วมาเจอกับบิวในห้อง VIP นะคะทุกคนดวงดีรับทรัพย์ค่ะ